มีนาคมค่ะเดือนหน้าเมษายนนะคะเมษาปีก่อนเราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้มีข่าวดีค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะพูดถึงการจัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์หลังมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 ท่านนายกบอกว่าคาดหวังว่าจะมีการเดินทางสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าช่วงวันหยุดยาว 3 วันที่ผ่านมาก็มีการเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากมีการจองที่พักกันหนาแน่นการจราจรติดขัดเนื่องมาจากการที่ทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง ส่วนจะมีการผ่อนคลายยังไงนะคะท่านนายกก็บอกว่ากำลังพิจารณากันอยู่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดด้วยฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
กำลังหารือตรงนี้อยู่นี่เดือนอะไร มีนาเดือนหน้ากับเมษา ก็ถ้าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มันการแพร่ระบาดด้วยไม่ใช่หรือถ้าสมมติว่าเปิดหมดแล้วมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วจะทำยังไง นะจะแก้ไขยังไงบอกผมมาด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าจะทำอะไรได้บ้างจะปลดล็อกบางอย่างหรือจะปลดล็อกทั้งหมดแล้วถ้ามันระบาดขึ้นมาท่านก็โทษกลับมาที่รัฐบาลอีกนั่นแหละ ท่านต้องเข้าใจตรงนี้สิครับเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายนักหรอกนะ เพราะต้องรับผิดชอบคนทั้งประเทศเนี่ย
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพลคุณปลื้มค่ะบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่าช่วงสงกรานต์ปีนี้สามารถจัดกิจกรรมได้เหมือนที่เคยจัดมาก่อน แต่ก็ต้องเข้มเรื่องมาตรการการป้องกันโรคการเว้นระยะห่างและจำนวนคนในพื้นที่โดยเฉพาะถนนสายสำคัญที่เคยมีการจัดกิจกรรม ถ้าเป็นกรุงเทพก็จะนึกถึงถนนข้าวสารนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าก็ต้องให้เจ้าภาพเนี่ยค่ะเป็นคนพิจารณาความเหมาะสม แล้วก็ให้มีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 ด้วย นี่คือข่าวดีนะคะปีนี้เราจะได้เล่นสงกรานต์กันแต่ว่าเป็นสงกรานต์วิถีใหม่
ครับผม